นีโน่เมทนี กลับบ้านมาเห็นสภาพถูกทำลายล้าง ลั่นหนักข้อขึ้นทุกวัน เป็นคนบันเทิงอีกหนึ่งคนที่รักสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ สำหรับนักแสดงและพิธีกรดังนีโน่เมทนี เห็นได้จากในอินสตาแกรมที่จะมีการอัปเดตความน่ารักของสัตว์เลี้ยง ยิ่งช่วงนี้มีโรคระบาดก็ยิ่งได้เห็นน้องๆบ่อยขึ้นเพราะมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นนั่นเอง ล่าสุดมีเรื่องให้นีโน่เมทนีน้ำตาจะไหล เมื่อเจ้าตัวโพสต์คลิปกลับมาบ้านหลังจากไปตรวจโควิด -19 และพบว่าสภาพบ้านนั้นเละมาก เนื่องจากความซนของน้องหมาวอดก้า ที่มีการคุ้ยดินในสวนจนกระจายเต็มพื้นแถมยังกัดไม้ใบด่างแสนแพงของคุณพ่อจนเหลือแต่ตออีกด้วย งานนี้คุณพ่อนีโน่เดินถ่ายคลิปไปก็เสียงสั่นไป เพราะสวนเละมากจนต้องบ่นอุบว่าวอดก้าแสบสุดๆหนักข้อขึ้นทุกวัน พร้อมเขียนแคปชั่นว่าการทำลายล้างครั้งใหม่เมื่อเช้านี้ โดยมีคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์รัวๆทั้งสงสารทั้งขำ
นี่ เอาเซ กลับมาจากตรวจโควิด กี่ใบเนี่ยหนึ่ง เป็นใบด่างซะด้วย สอง สาม โอ้โห ไอ้แสบ ทำไมมันแสบอย่างนี้ โอ้โห โอ้ยดูมัน เหลือแต่ตอพระเจ้าพระคุณเอ้ย ไอ้วอดก้า หนักข้อขึ้นทุกวัน โอ้ยไอ้แสบเอ้ย